สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจแม่บ้านบ้านๆนะคะ จะพาทุกๆคนนะคะ มาแกะ ต้นกล้วยนะคะ ดูดูความสูง อ่า ดูความสูงค่ะ เพื่อนๆดูความสูง โอเค เนาะดูความสูง โอเค ดูความสูงของต้นไม้นะคะ สูงนี่เลย ค่ะ เรามาแกะกันนะคะ ใส่ตะกร้า หนึ่งชั้นสองชั้นแล้วก็สามชั้นนะสูงระดับสาม layer เลยนะคะ ดูค่ะ ค่อยๆแกะมา โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ของการแพ็คต้นไม้นะคะ มันสูงวันนี้จะตั้งกล้องไกลหน่อย นี่ค่ะ โอเคค่ะ โอ้เขาก็แพ็คมาค่อนข้างที่จะแน่นหนา ดูค่ะ เนาะ อย่างนี้ แน่นหนานะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อันนี้ก็คือกล้วยแดงอินโด นะ แดงอินโดนะ โอ้ ร้อนแม่บ้านร้อน แดงอินโดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ พี่เขาจะแพ็คมาแน่นหนาเลยเห็นไหมคะ นี่เนาะก็จะเป็น cable tie ตัดออกค่ะ ตัดออก cable tie ชั้นแรกเราเอาออกก่อน ชึบ นี่ค่ะ มาดู ตรงนี้เห็นไหมคะเขาจะทำเอาออกนะ ก็คือตัด ตัดก้นตะกร้าออกค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นกล้วยมันต้นกล้วยมันขึ้นไปได้ โอเคค่ะ พี่เขาจะผูกอันนี้ก็คือป้องกันใบไม่ให้ใบมัน ไอ้นี่นะ โอเค โอเค ค่อยๆแกะค่ะแกะ layer แรกออกก่อน นี่ layer ที่สองโอ้ อึ๊บโอเคค่ะ ดู เพื่อนๆ อืมค่ะ โอ้ย มีขาดไปหนึ่งใบค่ะเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ชม ใกล้ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ แดงอินโด หูยสวยเนี่ย เพื่อนๆดูลาย ดูความสวย ดู ดูลายก่อน เห็นไหมคะ เห็นลายไหมคะเพื่อนๆ โอ้ ลายค่ะ ลายสวย เห็นไหมคะ อันนี้แม่บ้านใช้กล้องหน้านะคะ แม่บ้านก็จะไม่เห็นหรอกว่าเพื่อนๆ อันนี้หรือเปล่าเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ค่อยๆ ค่อยๆแกะนะคะ เพื่อนๆ ไม่อยากจะบอกราคาเลยนะคะ ว่าซื้อมานี่เท่าไหร่ ก็คือมันเป็นการประมูลนะคะ ประมาณว่าไปเสนอราคาค่ะ ในห้องมานะคะ สู้กันเหมือนกันนะ เพราะว่าณวันที่ สิบหก เนาะ แต่อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ณวันที่ สิบหก นะ เราไปเสนอราคามาเมื่อวันช่วงสงกรานต์นะคะ สิบสาม หรือ สิบสี่ เมษายนเนี่ยแหละ สูงอยู่ สูงทีเดียว สูงเลยนะคะ ณ ที่วันที่ทำคลิปนี้นะ ต้นนี้ราคาสูงเหมือนกันเนาะ แล้วก็อนาคตเราก็ไม่รู้ใช่ไหม อ่ะ แล้วพี่เขาก็จะล็อกมาในนี้อีกทีนึงค่ะเพื่อนๆนี่ ล็อก อ่ะ ล็อก ล็อกมาข้างในค่ะ เป็นจะได้เป็นไอเดียนะคะ ไปแพ็คเนาะ ต้นกล้วยอ่ะ คือเขาก็แพ็คส่งขายได้เหมือนกันเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ เขาจะล็อกไว้นี่นะคะ อ่า อันนี้หลุดไปแล้ว ล็อกไว้นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ล็อก เห็นไหม ล็อกไว้ อ่า มุมนี้เขาก็จะล็อกนะ ล็อกไว้ อ่ะ แล้วปลูก อืม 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 อ๋อ นี่ค่ะ เพื่อนๆ แกะยากนิดนึงนะ ขอเวลานิดนึงค่ะเพื่อนๆ โอเค โอ้โห จะออกจากตะกร้ายังไงทีเนี้ย อึ๊บ โอเคค่ะ โอเคได้แล้ว อึ๊บ นี่ เพื่อนๆ ออกไปก่อน โอเค นี่ค่ะ เพื่อนๆ กล้วยแดงอินโด นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ได้แล้วค่ะ โอเค นี่เนาะ เราก็จะ โชว์ก่อนนะ นี่ ต้นไม้ของแม่บ้านแม่บ้านชอบปลูก <laughs> ชอบปลูกต้นไม้นี่เพื่อนๆดู นะโชว์ต้นกวัก ก็เขาบอกว่าเป็นเป็นนอกเรื่องนิดนึงเขาบอกเป็นความเชื่อนะปลูกต้นกวักอ่ะแล้วจะทำให้เราโชคดีนะแม่บ้านโชคดีนะแม่บ้านตั้งแต่ปลูกต้นกวักมานะโชคดีนะแม่บ้านโชคดี บอกเลย <laughs> โอเคค่ะนี่อ่ะ แกะกันต่อเลยนะคะ ไปค่ะ ก็เราก็จะตัดเนาะเพราะว่า layer ตรงนี้เขาทำไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ดินนะคะเพื่อนๆไม่ให้ดินนะ มันกระเด็นกระดอนออกมาแล้วก็เพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นของต้นไม้ของเราด้วยนะคะระหว่างจัดส่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสงสารไอ้นี่เลยอ่ะกล้วย อ้าว เอาของเขาทำไม มัดเอาไว้อ่ะเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวต้องมัดใหม่แล้วล่ะ อืมค่ะน้องแดงอินโด